เอาไก่เล็กลงดินนะครับวันนี้ ต้องปรับสภาพมันก่อน เดี๋ยวมันจะป่วยนะครับ ชุดนี้มี2แม่นะครับ ลงดินนี่ต้องให้อาหารเยอะๆนะครับ ถ้าผอมนี่ปุ๊บ โรคแทรกเลยนะครับ ชุดนี้มีผู้4ตัวนะครับ วันนี้เพิ่งเอาลงนะครับ ประมาณ2เดือนกว่า นี่เป็น เหลนดูสยามแล้วนะครับตัวนี้สวยครับเนี่ย ตัวนี้หน้าเป็นแม่เป็นสายทองสุกนะครับ พวกนั้นมีแต่ตัวเมียนะครับ อนาคตคงไม่สดใสละ ดูชุดก่อนที่เพิ่งเอาลงนะครับได้เดือนกว่าละ พวกนี้นะครับ พวกนี้เริ่มแข็งแรงแล้ว แต่เวลาให้อาหารต้อง ไล่ตัวใหญ่ไปนะครับ ชุดพวกนี้เป็นลูกเชียงตุงนะครับ มันอิ่มละ อยู่ใต้เหล็กหมดเลยนะครับ พวกนี้ก็ 4-5 เดือนแล้วนะครับเนี่ย อีก2ตัวนี้เป็นลูกเสือดำนะครับ ต้องให้มันได้แดดนะครับ ตรงนี้อีก2ตัว นี่ครับ มันจะรกหน่อยนะครับ อยู่กับเหล็ก โตมามันจะได้แข็งแกร่ง อ้วนนะครับพวกนี้ ต้องให้อาหารเยอะนะครับ ถ้า ไม่ให้อาหารปุ๊บนี่จ่อยเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้สวย เข้าเหมือนพ่อมันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวย ให้เป็นติดสายปอวุฒนะครับ ตัวนี้เสือดำนะครับ ใหญ่เลย ต้องดูแม่มาอีกทีนะครับ ต้องดูจับดูก่อน ตรงนี้ก็สวยนะครับเนี่ย เป็นลูกเชียงตุงนะครับ แม่เป็นสายวิบวับเบอร์2ที่ผมตั้งไว้นะครับ มันมีหลายตัวนะครับ แต่แม่นี้ให้ลูกเก่งหลายชุดแล้ว พวกนี้ก็เป็น ประมาณเหลนดูสยามนะครับ คงได้เก็บแค่2ตัว ตัวผู้2ตัวนั้นสวยนะครับ แต่ผม ลืมเอาสายรัดออกนะครับ เลยพิการเลยเสียดาย ชุดพวกนี้ก็ลูกเชียงตุงนะครับ จะมีหลายแม่นะครับ มีประมาณ 2-3 แม่ที่ผมจดไว้นะครับ มี2ตัวนะครับตีกัน ตัวนี้เป็นดูสยามนะครับ ไอ้2ตัวเมื่อกี้ชุดพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็มีแค่ผู้3ตัวเมีย2ตัว โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็เอาลงดินถ้าแม่มันร้องนะครับ ใส่อาหารแบบนี้เลย พวกนี้ดูสยามหมดเลยนะครับ ไม่มีผู้สักตัว จบข่าวเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ มีผู้ที่2ตัวที่มันชนกันนะครับ ที่กลางอีกตัวหนึ่ง พวกนั้นยังเล็กอยู่นะครับ กำลังขึ้นอีก2ตัวนะครับ โตเลยนะเนี่ย นั่น จบข่าว ชุดพวกนี้คง ไม่มีผู้เลยนะครับดูอะ คงช่างกิโลนะครับ ตัวนี้ก็ลูกเชียงตุงนะครับ ตัวนี้ แม่แข้งหน้าเยอะเลยครับตัวนี้ มีผู้2ตัวนะครับ อีกตัวอยู่ข้างนอก นี่ครับที่ว่า ตัวนี้เป็นหลานดูสยามนะครับ ตัวนี้ลูก อยู่ 40-50 ตัวครับตัวนี้ ตัวนี้เสือดำ1 เดือน ได้ขึ้นบนแล้วครับ ก็มีหลายตัวอยู่นะครับที่มันแอบไว้ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้ พ่อไก่รุ่นต่อไปของผมนะครับ ตัวนี้ก็พ่อไก่นะครับ เป็นลูกของเชียงตุงอีพีนะครับ ได้3แม่แล้ว ไอตัวนี้ก็เสือดำนะครับ กินข้าวไม่หมด ตัวนี้ก็พ่อไก่นะครับ น้องมาให้ ตาเงินสตังค์แล้วครับ แต่โหด ยังหาวิธีไม่ได้แล้วครับเนี่ย จับไม่ได้เลยนะครับมันตี ต้องเจอซ้อมไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เสือดำนะครับ ไอตัวนี้ก็เสือดำ ตัวนี้ไม่รู้นะครับ แต่ออกเขียว เล็กนะครับนี่ตัวนี้ 2 โลถึงมั้งเนี่ย มีเสือดำนะครับ น่าจะแพรวพราว เพราะนั้นผมจับดูทีละ แม่นแพรวพราวนะครับ ไอตัวนี้ครับที่ว่าแข้งหน้าเยอะ ยังมีเจ้าของนะครับ อยากให้ไปช่างซื่อ ช่างสร้างชื่อ เก่งตัวนี้เก่งนะครับ รับรองเลยตัวนี้ ไอตัวนี้ก็เชียงตุงนะครับ ไอตัวนี้ก็เชียงตุงเสือดำนะครับ เมื่อวานมีลูกค้าโทรมา จองไว้นะครับ คู่มันเอาไปเก่ง ผมยังไม่เห็นนะครับ แต่อายุได้แล้ว ตัวนี้กำลังขึ้นใหม่นะครับ จับขึ้นใหม่ ตัวนี้เป็นทองเอกนะครับ ตัวนี้เสือดำนะครับ ตัวนี้เป็นเชียงตุง น่าจะ2 โลนะครับในตัวนี้ ตัวนี้ทองเอกนะครับ เขาคู่ไป ยังไม่ส่งข่าวมานะครับ ตัวนี้เสือดำแพรวพราวนะครับ ออกมน นี่ออกลูกแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เอาลงละ ทายาทรุ่นต่อไป นี่เสือดำเฉียวฟงเหนือนะครับ มีลูกค้าประจำจองไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมพามาดูไก่เล็กๆพวกนี้ที่มันกำลังขึ้น ถ้ามันหิวข้าวนะครับ แต่มันอิ่มแล้ว ชุดพวกนี้สวยนะครับเนี่ย ใช้ได้ประมาณคู่เยอะ คู่ประมาณ3ตัวที่ใช้ได้นะครับ แต่อีกตัวนั้นปีกมันห่างตอนเด็กนะครับ มันชนกัน ตัวนี้ก็เสือดำนะครับ ลืมบอกตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย พวกนี้เสือดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะทองเอกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้อาจารย์มวยนะครับ ตัวนี้ก็เสือดำ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้สวย เสือดำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ น้องให้มา สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ